โอเคครับตอนนี้ก็เราก็ได้ยินเสียงเฮ่เฮ่แล้วตอนนี้ ไม่รู้ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะดูกัน
นี่นะ เดินนี่
ข้างในนี้เป็นยิมมวยใช่ไหมครับ ใช่ครับโอเค
กันเองนะครับ
ผมว่าจะมาลงโรงที่นี่ด้วยให้หน่อยนะครับผม โอ้ย น็อกเลย โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอเถอะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้
โอ้ย เอา เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาที่ไหนนะพี่มดยิมลับเหรอ
ยิมลับ
มันเป็นยิมยิมเถื่อนนะเป็นแบบ ยิมที่แบบว่ารู้กันเฉพาะกลุ่มนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะเผื่อใครอยากจะมาบุกนะครับอยู่อยู่อยู่ที่ไหนพี่มด
อ่าอ่อนนุช
อ่อนนุชหกสามนะครับแต่มันมืดหน่อยนะครับผมก็คือผมได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยมียิมเถื่อนอยู่แบบเป็นยิมปิดอะแบบว่าต้องเฉพาะคนคนแบบว่าคนวงในถึงจะรู้นะผมผมก็ไปสืบรู้มานะ
เราเราเรามาเราก็อยากจะรู้ว่าคนที่นี่มันจะแน่สักแค่ไหน
ใช่อยากรู้ว่ามันคำว่ายิมเถื่อนเนี่ยมันเถื่อนจริงหรือเปล่าว่าแบบอยากรู้ว่านักสู้ที่เนี่ย จะเก่งกว่าแก๊ง Mister Fight หรือเปล่านะครับก็คือตอนนี้ไม่ต้องถึงมือน้องๆผมนะ ผมมาเองนะกับพี่มดเดี๋ยวผมลงเองเลย ว่าจะแค่ไหน
หัวหน้าเผ่าต้องลงเอง
เดี๋ยวผมมา survey ก่อนนะถ้าเกิดว่าเจ๋งจริงอ่ะจะพาน้องๆมาบุก นะครับผมถ้าถ้าเจ๋งจริงนะจะพาน้องๆมาบุกถ้าไม่เจ๋งจริงผมก็เสียเวลาผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป นี่ก็ทางเข้านะครับผม
อ่อนนุชหกสิบสาม
อ่อนนุชหกสามนะครับก็ ที่จอดรถจะน้อยๆหน่อยนะเป็นทางเป็นทางแคบๆใช่ไหมพี่
เอ่อจอดรถควรจะจอดที่ปั๊มพีทีข้างๆแล้วเดิน
ใช่เมื่อกี้ผมก็ไปจอดปั๊มนะแล้วก็เดินมานะครับผมโอเค ก็ไม่รู้นะจากที่ผมทักไปถามเจ้าของเจ้าของกลุ่มมานะก็คือเข้าไปในยิมแล้วก็จะมีโกดังซ้ายมือ
อ่า
เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะครับผม
เขาบอกให้จอดรถที่ปั๊มเดินมาอ่อนนุชหกสิบสามเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคครับตอนนี้ก็เราก็ได้ยินเสียงเฮ่เฮ่แล้วตอนนี้ ไม่รู้ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะดูกัน
นี่นะ สว่าง
โหแม่งโดนโดนถ้าเราโดนรอบมากระทืบไม่มีใครรู้นะพี่เนี่ย ยี่แม่งมืดชิบหาย มอไซค์เต็มเลย ฟอร์ม
เฮ้ยข้างในมีคนเยอะ
ว้าวแล้วเราเดินเข้าไปยังไงเนี่ย
เนี่ยเดินนี่
ข้างในนี้เป็นยิมมวยใช่ไหมครับ ใช่ครับโอเค ขอบคุณมากครับ คนเต็มเลยนะ ข้างในเหมือนจะเป็นบาร์เหล้านะครับเป็นบาร์เป็นแบบเป็นร้านเหล้าอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีคนรู้จักด้วยนะ แสดงว่าแถวนี้ แถวนี้เถื่อนจริงนะครับรู้จักผมเนี่ย นี่ลานสเก็ตนะครับ นู่นไงจะเราเจอแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่
เอ้ย
สวัสดีครับพี่ที่นี่ที่ไหนครับพี่ที่นี่ใช่อ่า
ไปไหนมาเนี่ย
ยิมยิมมวยยิมมวยเถื่อนใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ที่นี่ลังชาวสตรีท
ฮะ
ลังชาวสตรีท
ลังชาวสตรีทนะครับผมโอ้โหอันนี้มีลานสเก็ตด้วยพี่เนี่ย
ใช่ ใช่มีลานสเก็ตด้วย
แล้วพี่เป็นคนดูแลที่นี่ครับใช่ไหมหรือแบบ
ใช่ครับก็ที่นี่เป็นที่ของพี่ชายผม
โอเคก็จะมีลานสเก็ต
มีลานสเก็ตแล้วก็มีที่ซ้อมมวยอยู่ตรงนู้น
เออครับพี่
ที่ซ้อมมวยนู้น
รบกวนช่วยแนะนำ
เดี๋ยวว่าผมผมจะมาขอลองลงนวมด้วยได้ไหมพี่เนี่ย
ได้เลยได้เลยเลือกตัวเลยตัวไหนอยากได้ตัวไหนไปเลือกกันเลย
ได้นะ จัดไปพี่ขอบคุณมากครับ
มีมีอะไรบ้างครับมวยมีอะไรบ้าง
ม
มวยไทยมวยีสากล
สากลไทย เอ็ม เอ็ม เอ อยากเล่นอะไรเล่นได้หมดทุกอย่าง
มี
อ๋อคือเข้ามาเล่นฟรีได้ได้ตลอดใช่ไหมพี่
ถ้าเป็นสมาชิก Street Fight เล่นฟรี
ต้องเป็นสมาชิก Street Fight ก่อนนะครับผมโอเครู้เรื่องนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือแบบเราเปิดเปิดเป็นบาร์เบียร์บาร์เหล้า
เป็นบาร์ครับเป็นบาร์ขายอาหารขายเครื่องดื่ม
อ๋อโอเคอันนี้เปิดจริงจังเลยนะไม่ใช่เปิดเล่นๆนะ
จริงจังครับจริงจังครับจริงจังมาได้ทุกวันครับผม
โอเค นะ
มีค่าบริการไหมครับ
มีค่าบริการไหมถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็ค่าเข้าเล่นสเก็ตห้าสิบบาททั้งวัน
การซ้อมมวย
ทั้งวันห้าสิบบาทนะผมโอ้โห อันนี้
ส่วนเวทีมวยก็มาซ้อมได้เป็นชาว street ก็รู้รู้จักกันอยู่แล้วก็มา
ถ้าเป็นชาว Street Fight เป็นสมาชิกของ Street Fight เคยต่อยนะครับ
เคยต่อยในรายการ
ถ้าเคยต่อยมาซ้อมที่นี่ฟรีนะครับผมโอเคก็คือจะมากินเหล้ากินเบียร์หรือว่าจะมาต่อยกันโอเคได้หมดนะครับโอเค
ใช่ครับ อยากเลือกตัวไหนลองมาดู
ได้พี่ได้ได้ รถถ่ายเลย
อ่าเจ้าของยิมที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับ
ผมว่าจะมาลงนวมที่นี่ด้วยให้หน่อยนะครับผม
โอ้ย
ได้ได้ใช่ไหม ว่าจะลงนวมด้วยอย่างเงี้ยมีใคร ลงกับผมได้บ้างไหมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวแต่ว่ารอรอคิวก่อนนะ
รอคิวก่อน ก็คือเดี๋ยวก่อนคุณจะลงก่อนสองคนใช่แล้วจะลงลงโหที่สาม คุณคุณเดี๋ยวก่อนคุณโสมาผมเกินไปป่ะเนี่ย
เรื่องจริงอะของจริง
คุณฟิตขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนี่นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะลงก่อนสองคนนะครับแล้วค่อยเจอผมนะ
โอ้โห
โอเค
ลองแล้วไม่จะไป
รู้เรื่องนะผมเดี๋ยว
ดูดูดูของเราบ้าง
ให้ เดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวเลยนะโอเค
เฮ้ เอ้
โอ้ย น็อกเลย โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอเถอะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้
โอ้ย อ่าแฟนคลับขอถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตัด
ไปครับผมเดี๋ยวถึงคิวผมแล้วนะครับ เมื่อกี้ต่อยร่วมไปสองสามคนนะเดี๋ยว ผมผมจะลงไปบ้างนะครับว่าจะทำอะไรผมได้หรือเปล่า
ไปสามนาที
ขอเรียกให้บางกะปิหน่อยดิวะ
โอ้ย เอา โอ้ย เล่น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  โอ้ยโอ้ย
ใครจะกินเลือดใครวะ ซื้อมาแต่ก้อย
หนึ่งนาที โอ้ย
ไม่ต้องไปบอกมวยไทยก็ได้ก็มาดิ
โอ้ย เอ้ย
ไว้ทำไมหน้าไว้แต่ชื่อพอแล้ว
เอา
ไม่ Mister Fight อยากได้พบไงก็ต้อง ไม่มารับมารับไปพบก็ต้องรอไปพบหน่อย อยากได้น้องเข้าทีมก็ต้องรอหน่อยเว้ย
สองนาที
Mister Fight อยากได้น้องเข้าทีมก็ต้อง ต้องแลกหน่อย
เอา
ผมบอกเตะรู้จักหน่อย เข้าทีมเหรอ จะเอาเข้าทีมเหรอ อันนี้เข้าห้องแลบยังพี่ กูเอาเข้าห้องลากก่อนดีกว่า
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
ร่างกายสู้ไม่ได้
อืม เป็นยังไงบ้างครับสภาพ เหนื่อยเหนื่อย
ไป วันนี้เป็นไงบ้างพี่ แวะบุกมายิมเถื่อน
แม่งเหนื่อย
เรียบร้อยเลย
ที่นี่แม่งเถื่อนจริง
โดน เถื่อนจริงฮะโดนต้อนรับหนักเลยผม
ต้องต้องต้องครบทุกอย่างนะ
ไม่ไหว ใช่
มวยไทยสากล เอ็ม เอ็ม เอ นะ
ใช่
ต้องครบทุกอย่างถึงจะอยู่รอดจากที่นี่ได้
ง่าย ง่ายง่ายๆวันนี้ก็สมใจคนดูแล้วผมผมมาโดนตบนะครับ
<laughs> ยับไหม
โอเค ก็ก็ก็เจ็บอยู่ครับแต่ก็ได้ส่วนเขาอยู่นะแต่เขาร่างกายสู้ไม่ได้จริงนะผมโอเค ก็นี่ก็เป็นยิมลับที่ที่ไหนพี่
สุขุมวิทหกสิบสาม
สุขุมวิทหกสิบสามนะครับผม
ไอ้อ่อนนุชหกสิบสาม
ออนหกสามมีบาร์เหล้ามีอะไรด้วยนะครับผมใครอยากเจ็บตัวกินเหล้าละห้าวเข้ามาได้เลยครับผมเขาจัดให้
เปิดตลอดที่นี่
เขาจัดให้แน่นอนโอเคเจอกัน
มีคนอยู่มีคนอยู่ต้อนรับตลอด
ใช่นี่เลย โอเคครับ